คุณแม่ชีโสดาโสสุด ธิดาธรรม ของพระอาจารย์จวนกุลเชฏโฐ ผู้ถอดกายทิพย์ ห่อเหนือภูทอก คุณแม่ชีโสดาโสสุด หนึ่งในพระอริยบุคคล ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ยึดถือข้อวัดปฏิปทาการปฏิบัติธรรม อบรมจิตภาวนา ตามสายหลวงปู่มั่น ในฝ่ายอุบาสิกา คุณแม่ชีเป็นศิษย์สายธรรม ในองค์ท่านพระอาจารย์จวนกุลเชฏโฐ พระอรหันต์แห่งภูทอก และคุณแม่ชี ได้เคยเดินทางไปกราบฟังธรรม จากหลวงปู่ขาวอนาลโย ที่วัดถ้ำกองเพล นับว่าคุณแม่ชี ท่านเป็นเนื้อนาบุญอันยอด ที่พุทธศาสนิกชนควรกราบไหว้ น้อมสักการะบูชา ดังที่ภายหลัง ท่านมรณภาพ อัฐิท่าน ได้แปรสภาพเป็นพระธาตุ นั่นย่อมแสดงถึงภูมิจิตภูมิธรรม ที่บริสุทธิ์ของคุณแม่ชี ประจักษ์แก่สายตาพุทธศาสนิกชนว่า อุบาสิกา ถ้าทำจิตฝึกฝนจิตให้ดีแล้ว ย่อมบรรลุถึงที่สุดได้ หลวงปู่ชอบฐานสโม ท่านพักอยู่ที่วัดป่าดงหวาย ตำบลบ้านม่วง อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร ตอนประมาณบ่ายสอง วันที่ 10 สิงหาคม ปี 2533 แม่ชีโสดาโสสุด บ้านดงหม้อทอง อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร พาโยมหญิงชายสองคน เอาน้ำปานะมาถวายหลวงปู่ชอบ ที่กระท่อมวัดป่าดงหวาย ก่อนแม่ชีโสดาจะมา หลวงปู่ชอบ ท่านบอกให้ปูเสื่อไว้ จะมีคนพาญาติโยมมาทำบุญกับเรา ท่านบอกให้ปูเสื่อสองผืน ผืนหนึ่งเอาให้พระนั่ง อีกผืนหนึ่งเอาไว้ให้โยมนั่ง ปูเสื่อเสร็จแล้ว ตนเอง ครูบากล้วย พระวีรศักดิ์ธีรพัทโท กับเนนบิ่ง ก็พากันเฝ้ารอพระ จะมาก็ไม่เห็นมี วันนี้ทั้งวัน ไม่มีพระที่ไหนมาหาหลวงปู่ชอบ มีแต่แม่ชีโสดา กับลูกศิษย์ติดตามมาสองคนเท่านั้น หลวงปู่ชอบ พอเห็นแม่ชีโสดาก็ทัก มาแล้วบ่โสดา นั่งสาดนั่งแม่ แม่ชีโสดาบอกหลวงปู่ชอบ ไม่เป็นเลอ หรือแปลว่าไม่เป็นไร ข้าน้อยกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์กับดินก็ได้ ข้าน้อยไม่กล้านั่งเสือครูบาอาจารย์ ข้าน้อยเย่อบาป ข้าน้อยไม่กล้านั่งเสือครูบาอาจารย์ ข้าน้อยกลัวบาป แม่ชีโสดาพูดกับหลวงปู่ชอบเป็นภาษาภูไทย ตนเองถึงได้รู้ว่า แม่ชีโสดาท่านเป็นคนภูไทย หลวงปู่ชอบท่านถามแม่ชีโสดาว่า รู้ได้ยังไงว่าเรามาที่นี่ แม่ชีโสดากราบเรียนหลวงปู่ชอบว่า ทราบจากโยม ไปบอกว่า หลวงปู่ท่านมาเมตตาที่วัดป่าดงหวาย ลูกเลยทำน้ำปานะมาถวายพ่อแม่ครูอาจารย์ กับหมู่ครูบาเจ้า แม่ชีโสดาเอาน้ำมะตูมต้ม กับตำมะขามป้อมใส่เกลือถวายหลวงปู่ชอบ ตนเองถาม ทำไมคุณแม่โสดารู้ว่า หลวงปู่ชอบ ท่านฉันน้ำปานะปรมัตถ์แบบนี้ แม่ชีโสดา บอกว่าตอนที่หลวงปู่ชอบ ท่านไปเยี่ยมพระอาจารย์จวนอยู่ภูทอก พระอาจารย์จวนบอกแม่ชีโสดา ถ้าอยากฟังเทศน์ให้ต้มน้ำมะตูมตำมะขามป้อม มาถวายหลวงปู่ชอบ ท่านถึงจะเทศน์ให้ฟัง ฟังคุณแม่ชีโสดาพูด ตนเองก็นึกขำ พูดหยอกหลวงปู่ชอบ ห่วย สิได้ฟังเทศน์หลวงปู่ชอบ ต้องตำมะขามป้อม ต้มน้ำหมักตูมมาถวายก่อนเนาะ ถึงจะได้ฟังพระธรรมใหญ่ หลวงปู่ชอบท่านว่า ขั้นเฮาบ่อยากเว้า ถ้าเราไม่อยากพูด เอาลาบฟานมาล่อ เฮากับบ่เว้าเด้ พูดแล้วองค์ท่านก็หัวเราะจนหน้าแดง หลวงปู่ชอบท่านถามแม่ชีโสดา ซุมือนี้เป็นจังได มีเฮียนมีซ่านอยู่ในใจอยู่บ่ ความหมายของภาษาธรรม ที่หลวงปู่ชอบท่านถามแม่ชีโสดา คือทุกวันนี้ ใจยังถือมั่นในการครองเรือนอยู่หรือไม่ ภายหลัง หลวงปู่ชอบท่านอธิบายให้ทราบ ใจถือการครองเรือน คือผู้ที่ยังข้องคาในกามคุณ แม่ชีโสดากราบเรียนหลวงปู่ชอบ เจอลูกมิเป็นเฮินมิเป็นซาน นำผู้เลอแล้ว ใจลูกไม่มีเรือนมีซานกับใครอีกแล้ว หลวงปู่ชอบท่านว่าดีดี ฮู้ฮู้หอมแล้ว ก็ให้เฝ้าไป ดีดี รู้ทางแล้วก็ให้รีบไป บ่เข้าใจอันใดก็ให้มาถามเฮา ไม่เข้าใจอะไรก็ให้มาถามเรา หลวงปู่ชอบถามความในแม่ชีโสดา แล้วท่านก็ไม่ถามอะไรในธรรมอีก ท่านพูดถึงพระอาจารย์จวน สมัยเป็นพระหนุ่ม ท่านเป็นคนใจร้อน เวลาใครพูดอะไรผิดใจ ท่านจะแสดงออกทันที หลวงปู่มั่นจึงฝากหลวงปู่ขาวกับท่าน ช่วยให้อบรมพระอาจารย์จวนจนอ่อนลงในธรรม หลวงปู่ชอบ ท่านจวนฮักเฮากับอาจารย์ขาวคือพ่อ ท่านจวนเป็นพระที่พระเจ้าแผ่นดิน พระราชินีเพิ่นฮักหลาย ตอนท่านจวนเสีย พระเจ้าแผ่นดิน พระราชินีเพิ่นเสียใจหลาย หลังแม่ชีโสดากลับ ตนเองถามหลวงปู่ชอบ แม่ชีโสดานี้เป็นยังไง หลวงปู่ชอบท่านบอก คุณแม่ชีภายในนั้นโลดโผน เป็นผู้มีความเพียรในการปฏิบัติ จนผู้ชายอกสามศอกอย่างท่าน หมายถึงเรา ครูบากล้วย สู้ไม่ได้ สมัยคุณแม่ชีปฏิบัติกับพระอาจารย์จวนที่ภูทอก กลางคืนดึกๆดื่นๆ คุณแม่ชีใช้ฤทธิ์เหาะขึ้นไปยืนอยู่บนอากาศเหนือภูทอก พระอาจารย์จวนเดินจงกรมอยู่ เห็นคุณแม่ชีลอยอยู่เหนือหัว ท่านเลยเหาะขึ้นไปไล่คุณแม่ชีให้หนีลงมา หลวงปู่ชอบท่านว่า ท่านจวนว่าให้แม่ชีโสดาเหาะข้ามหัวครูบาอาจารย์บ่ย่านเป็นกรรมบ่ฟังหลวงปู่ชอบท่านว่า เราถึงกับร้องโฮ นึกอัศจรรย์ในคุณแม่ชีโสดา บ้านดงหม้อทอง อัศจรรย์ในฤทธรรมของท่าน กับพระอาจารย์จวนที่ภูทอก บันทึกไปในใจก็นึกถึงพระอาจารย์จวน ตอนเราเป็นเด็ก ท่านยื่นจีวรของท่านให้เราจับ ท่านบอกให้เราจับแน่นๆ พอเราจับแน่นๆแล้ว ท่านก็กระตุกจีวรอย่างแรง จนตัวเราเซถลาเข้าไปหาท่าน ท่านพูดหยอก บักห่ามึงมาลักปลากัดวัดกู ถามหลวงปู่ชอบ ผู้หญิงกับผู้ชาย ใครบรรลุธรรมได้ง่ายกว่ากัน ท่านบอกผู้ชายจะเด็ดขาดในการปฏิบัติกว่าผู้หญิง ผู้หญิงจะขาวิตกวิจารณ์ การตัดสินใจจะไม่เด็ดขาดเหมือนผู้ชาย ถามหลวงปู่ชอบ อุบาสิกาที่หลวงปู่รู้ว่ามีธรรมนั้นมีใครบ้าง องค์ท่านบอกว่า มีแม่ชีแก้วที่มุกดาหาร แม่ชีนารี สกลนคร แม่ชีโสดา แม่ชีโยมแม่ท่านมหาบัว บ้านตาด แม่ชีแพงโลหิตดี แม่ชีกี นครนายก อีกคนหนึ่งเป็นคนจันทบุรี เฮาจำชื่อบ่ได้ คนคนนี้เคยไปปฏิบัติจำศีลภาวนากับพระครูเข้ม วัดป่าคลองกุ้ง เคยไปปฏิบัติธรรมกับท่านฟัก หลวงปู่ฟัก สันติธรรมโม อยู่เขาน้อยสามพาน อุบาสิกานี้สำเร็จธรรมได้5 วัน ก็ละขันธ์เข้านิพพาน ตนถามว่า ใช่คนที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เอาอัฐิลูกสาวไปแปลเป็นพระธาตุมาถามหลวงปู่ที่ศาลาโรงรถ วัดป่าโคกมนใช่ไหม องค์ท่านว่า แม่น แม่หญิงอายุ30 ปี คนจันทบุรีผู้นี้แหละ ยามเฮาบอกให้จดไว้ มันก็บอกจื่อได้จื่อได้จำได้จำได้ ถ้าเฮาบ่ทวนความมัน มันก็จำบ่ได้ นึกได้ หลวงปู่ชอบ ท่านไม่เอ่ยเรื่องอุบาสิกาสำเร็จธรรมได้5 วัน ไปลาพ่อแม่ละขันธ์ที่บ้านของตนเอง อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี ตนเองก็ลืมเรื่องนี้ไปเลย วันที่พ่อแม่ของอุบาสิกานี้ เอาอัฐิธาตุของลูกสาวที่แปรเป็นพระธาตุและที่ยังไม่ได้แปรเป็นพระธาตุเอามาให้หลวงปู่ชอบท่านพิจารณา วันนั้นองค์ท่านบอกให้เราบันทึกเรื่องนี้ไว้ แต่ตอนนั้นเราขี้เกียจเขียนบันทึก จึงบอกท่านไปว่าจำได้อยู่หรอก สุดท้ายเราก็ลืมเรื่องนี้ไป จนหลวงปู่ชอบบอกให้บันทึกเรื่องนี้ที่วัดป่าดงหวายอำเภอบ้านม่วง พร้อมกับเรื่องของคุณแม่ชีโสดาโสสุด ธิดาธรรมของพระอาจารย์จวนกุลเชฏโฐ